นี่ ดูดูดูใกล้ๆเรดเบอร์รี่นี่นะคะใกล้ๆกับเรดเบอร์รี่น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 ี่ที่ blackberry ที่บอก เนี่ย นี่นี่นี่ ยังมีอีกต้นหนึ่งด้านนอกนู้นนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเยอะขนาดไหนอันนี้เราเก็บกันไปก่อนเลยค่ะเก็บไอ้เรดเบอร์รี่นี้ไปก่อนค่ะนี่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  ลุย ลุยเก็บค่ะลุยเก็บ นี่ ลุยเก็บเลย ลุยลุยเก็บลุยเก็บ นี่ เขียวๆอย่างนี้เก็บไปก็ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ คุณแม่น้องข้าวทิ้งไว้สองวันแล้วก็ค่อยต้ม นี่ค่ะ นี่ อุ้ยนั่งทับตำแย โดนตำแยตอด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆอยู่กับช่องเสน่ห์ไทยนะคะเสน่ห์ความเป็นไทยอยู่ที่ไหนใครๆก็รักคุณแม่น้องข้าวมาอยู่กับ blackberry ค่ะ blackberry ดกไหมคะ นี่เลยพามาเก็บ blackberry blackberry ที่สวนนะคะ มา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 เรามาเก็บด้วยกันนะคะเรามาเก็บด้วยกันนี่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 ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่เขาก็จะมีอย่างนี้เลยนะคะลูกอะ ทุกกิ่งก้านทุกหน่วย ดำคิมมิม <laughs> ดำคิมมิมภาษาเจียงใหม่เจ้าเปิ้นว่าดำนักดำนักแก่สีดำ blackberry ค่ะเรามาเก็บไปด้วยกันเลยค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลยมาเก็บเลยค่ะก่อนที่นกจะลงแขก มามามาสีดำ อันนี้ มันยังบัดตันเห็นเตื้อสองสามวันก่อนนั่นคุณแม่น้องข้าวมาถอนหญ้าไปนะคะถอนหญ้ารอบๆต้นเนี่ย เนี่ย ตังในนั่นก็ไม่ได้ถอน <laughs> ถอนเอาเฉพาะข้างนอกนี่ โอ้ยคือแบบ งานเยอะค่ะอยู่บ้านสวนเนี่ยทำกันไม่ทัน ดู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 มา เก็บก็ดึงกิ่งอย่างนี้เลยนะคะมีใบติดไปด้วย นี่ นี่ค่ะ ตะกร้าใบน้อยมาถ้าจะบปอฮะ ไม่เป็นไรเราก็เก็บไปก่อน นี่ ถ้าเราทำไม่ทันนะเราต้มน้ำไม่ทันเราก็แช่แข็งไว้ก่อน เอาไว้ต้มกินหน้าหนาวค่ะ ถ้าว่าต้อง เอ่อ ล้างขวดแล้วก็ทำพาสเจอไรซ์ใช้เวลาทุกสิ่งทุกอย่างใช้เวลานะคะ เราก็อาจจะแบบ แช่แข็งไว้ก่อน นี่ นี่เลยค่ะ เก็บลงไปเลย คือนกที่นี่นะคะ อันแรก เขาเขาก็จะกินอ่ะ กินสตรอเบอรี่ก่อน เสร็จแล้วก็มากิน red berry พอกิน red berry เสร็จ ก็ จะกิน อ่า เนี่ยค่ะ blackberry พอ blackberry เสร็จ ระหว่าง blackberry สุกเนี่ยนะคะ เชอร์รี่ป่าก็สุก เชอร์รี่ป่ามีอยู่หลายต้น ห้าหกต้นนะคะ โอ้ บางวันนี่ แขกลงนะ นกลงเป็นร้อยตัวเลยอ่ะ จิจ้าจิจ้าจิจ้า <laughs> ก่อนสิบโมงอะ โอ้ยนอนแทบไม่ได้ คือนกจะมาปลุก จิจ้าจิจ้าจิจ้ากินกัน แย่งกัน เถียงกัน ตีกัน <laughs> อยู่บนต้นเชอร์รี่ป่านะคะ ต้นเชอร์รี่ป่านี่คือต้นใหญ่สูงกว่าบ้านอีกนะคะ <laughs> ผลมันก็เยอะเนาะ นกก็เลยแบบ อื้อหือ แย่ง แย่งกัน ค่ะ นี่มันเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแม่น้องข้าวขอตัวเก็บไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ตั้งกล้องไว้นะคะ ขอตัวเก็บไปเรื่อยๆ นั่งเก็บเลยค่ะ นั่งเก็บ เก็บที่กิ่งต่ำๆก่อนค่ะ นี่ คือต้นเขาใหญ่อะ เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง เขาก็จะเลื้อย เลื้อยออกมาแล้วก็ เอ่อ เจอดินตรงไหนเหมือนกับแทงรากถึงดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีที่แล้วนี่เราไม่ได้กินเลยค่ะ เก็บไม่ทัน นกกินหมด บางปีเราเก็บไม่ทัน บางปีเราเก็บทันก็แล้วแต่นะคะ บางปีเราก็เก็บไม่ทันเราก็ปล่อยให้นกกิน เราเก็บไปได้นิดนึง เก็บไม่หมด เนี่ยค่ะ มันก็จะอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย นี่คือกิ่งที่เราไม่ได้ตัดแต่งทิ้ง เขาก็จะออกมาให้ ออกผลมา Blackberry นะคะ เวลาไปต้มน้ำ blackberry นี่คือแบบน้ำเขาก็จะเข้มมากนะคะ สีดำ คือเขาก็เหมือนกับแบบว่า ให้สีเข้มสุดๆอะภาษาเดนมาร์กเขาเรียก solbær นะคะเนี้ย สีดำ
ค่อยๆเก็บค่ะเพื่อนๆ เก็บไปด้วยกันเลยค่ะ มันมีเยอะ ต้นเดียวนี่แหละค่ะ แต่เยอะ <laughs> ค่อยๆเก็บไป ฟังเสียงลมพัดไปนะคะ ลมก็แรง นกก็ บ่นนะคะ นกบ่นว่าโห เก็บหมดเลย <laughs> ไม่เหลือไว้ให้กินบ้างเลยนกบ่น
คือนกกินมาเยอะแล้ว นกไปกินที่อื่นบ้างเถอะ นี่ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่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  สีขาวดำดีไหมคะ นี่ สีสวยเนาะ มาค่ะ เรามาเก็บอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ดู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 อันนี้ดำคิมมิม ดำคิมมิม นี่อีก นี่อีก นี่ค่ะ นี่ กิ่งนี้ ดู ตรึม แล้วก็ไปนู่น นู่น ตรึม นี่ค่ะ นั่น อันนี้ต้นสูงค่ะ นี่ นี่ มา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  โอ้ยนก นกก็เริ่มมาตอดไปแล้ว นี่ นกมาตอดผลสุกๆไปแล้วค่ะ นี่ นะ เราเก็บกัน เก็บ กิ่งเขาก็กรอบดีนะคะ หักก๊อบหักก๊อบอยู่นะ อันนี้จะลูกโตนิดนึง หอมกลิ่น บาร์บีคิวไก่ย่าง สองพ่อลูกเขาทำกัน เราก็มัวแต่เก็บผลไม้ เก็บไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนนี่ มันก็จะอย่างนี้นะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็คงปลูกทั้งภาคเหนือนะคะ ภูเขาสูงภูกระดึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เทือกเขาสูงที่มีอากาศเย็น เพราะเขาเป็นผลไม้เมืองหนาว เขาจะแตกทุกทุกกิ่งเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้ผล เขาจะให้ผลดีค่ะ นี่ดู ดำดำ กิ่งนี่โน้มน้าวเลยค่ะทุกคน นี่ โอ้ยดึงขึ้นมาเสียงร่วงไปข้างล่าง นี่ คือเขาสุกแล้วเขาก็จะร่วง เอ้ย ไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยที่เรียกว่าสะเดาฝรั่งอ่ะ ใช่โบ ไม่รู้อ่ะ มันไม่มีฝักให้ดูอ่ะ มันไม่มีฝักให้ดูแบบที่จอยถ่ายให้ดูอ่ะ ใบมันเป็นแบบนี้อ่ะ มันใช่ไหม <laughs> เราก็ไม่รู้ โอเค นี่มีอีกเยอะเลยค่ะนุ่น เดี๋ยวคุณแม่น้องข้าวขอตัวเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ดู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 ดกไหมคะ ดกไหมทุกคน ดกไหมคะ ดกดกดกเนาะ อย่างเยอะ ลูกดำๆนี่เขาจะหลุดง่ายเลยนะ มือถูกบางทีมือถูกปั๊บหลุดเลยค่ะนี่ นี่
ลูกดำๆนี่หลุดง่ายมากเนี่ย นี่นี่นี่อย่างเงี้ยหลุดมาก หลุดง่ายมาก อืม อร่อย อร่อยสุดๆ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อย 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 นี่ เก็บแล้วล้นมือมันก็ร่วง ร่วงหลุดจากมืออ่ะ หอยหอยนี่ก็ชอบนะคะเนี่ยเนี่ย หอยที่กินน่ะ หอยชนิดเดียวกับที่กินผักกูดฝรั่งนั่นแหละค่ะ Strewings นะคะ มีไต่ขึ้นมาตลอดทุกที่ค่ะอยู่ข้างบนนั่นก็มีหอยอ่ะ เราไม่ได้มีอุปกรณ์เก็บนะคะเราก็ใช้มือเก็บแบบนี้ ถ้าอุปกรณ์เขาก็จะไม่ร่วงหลุดลงไปข้างล่างเนาะเขาก็หลุดอยู่ใน ในกล่องในถังในอะไรที่เขาใช้ใช้รูดอะ เหมือนทาง ฟินแลนด์หรือว่านอร์เวย์ที่เขาเก็บ เบอร์รี่สิ่งนั้นนะคะ
ค่ะ Slow Life Episode สองนะคะ คุณแม่น้องข้าวขอ ขอลาไปก่อนค่ะ ขอเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ